All New Mitsubishi Pajero Sport ปี 2025 นี้ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะสูง รวมไปถึงดีไซน์ภายนอกที่ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยขึ้นกว่าเดิม และใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับตัว Mitsubishi Triton ในส่วนของภายนอกภายในจะมีการออกแบบใหม่ทั้งหมด สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง DUKE Arena sport นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดตข่าวๆของตัว Pajero Sport นะครับในรุ่น All New นะครับสาวกมิตซูนะครับคงอดใจรอไม่ไหวแล้วหลังจากที่ตลาดรถยนต์ SUV PPV ในบ้านเราหลังจากที่ m ิ X มีการเปิดตัวรุ่น Minor Change ไป สาวกมิตซูคงอยากจะเห็นรุ่น All New ของ Pajero Sport ในเร็ววันนี้ ซึ่งวันนี้เราจะมาอัปเดตว่า Pajero Sport รุ่นใหม่ จะออกมารูปแบบไหนและจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเหมือนกับที่เขาให้ข่าวไว้ก่อนหน้านี้ไหม ซึ่งรถในภาพ teaser ที่เราเห็นก็จะมีทั้งตัวรถ EV แล้วก็รถน้ำมันหนึ่งในนั้นจะเป็น Mitsubishi Pajero Sport ซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นภาพ render ตัวนี้นะ ก็จะมีการเปลี่ยน detail ไฟท้ายนะครับ จากไฟท้ายเรียวยาวจะเป็นทรงตั้ง ซึ่งไฟท้ายแบบใหม่จะเป็นไฟท้ายที่ติดอยู่กับท้ายแล้วก็เข้ามาในตัวถังรถ ซึ่งทำให้รถดูสวยแล้วก็ดูสปอร์ตขึ้นกว่าเดิม ในส่วนด้านหน้าจะเป็น Full LED พร้อมกับกระจังหน้าทรงเดียวกันกับไททันไหมต้องรอดูแต่ภาพ render ค่อนข้างที่จะเหมือนกัน รวมไปถึงไฟตัดหมอก แล้วก็บริเวณด้านข้างคิ้วล้อนะครับจะมีตัวคิ้วล้อมาให้ด้วย ในส่วนลายล้อแม็กนะครับต้องมาดูว่าจะเป็นลายไหน แต่นี่จะเป็นลายของตัวแม็กเดิมอยู่ในภาพ render ตัวนี้นะครับตัวรถอาจจะต่ำลงกว่าเดิม หรือว่าจะออกมาเป็นทรงอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ ถ้าออกมาทรงนี้ก็จะไม่ต่างจากรุ่นเดิมเท่าไหร่ก็จะมีการเปลี่ยนเฉพาะตัว detail ไฟตัดหมอก ในส่วนด้านท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบเรียวยาวทอดจากฝั่งซ้ายไปจรดฝั่งขวา และกันชนด้านหลังใหม่ มาพร้อมกับไฟถอยที่มีขนาดใหญ่และไฟทับทิมส่องสว่างในตอนกลางคืนสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport ในรุ่นใหม่นี้คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปี 2024 หรืออาจจะเป็นช่วงต้นปี 2025 สาวกมิตซูก็ต้องรอลุ้นกัน ในส่วนเครื่องยนต์จะมีทั้งเครื่องยนต์ไฮบริดแล้วก็ตัว Mild Hybrid สำหรับตัว Mitsubishi Pajero Sport จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร 204 แรงม้า พละกำลังก็ถือว่าไม่ธรรมดาถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดในบ้านเราสำหรับตัว SUV PPV ในตอนนี้ ซึ่งแรงสุดน่าจะเป็นตัว Ford V6 ตามมาด้วย Toyota Fortuner GR และ Isuzu Mu X 190 ในส่วนด้านหน้าก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ในตัว Minor Change เมื่อต้นปีที่ผ่านมาสำหรับตัว Pajero Sport ในรุ่น Elite นะครับก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนแต่ก็มีการลดสมรรถนะของเกียร์จาก 8 สปีดเหลือ 6 สปีด มาดูกันว่ารุ่นใหม่จะได้เกียร์ 8 สปีดเหมือนเดิมไหม หรือจะเป็น 6 สปีดนะครับ ในส่วนภายในเขาบอกว่าจะมีการตกแต่งให้ดูล้ำสมัย เพิ่มความสปอร์ตและก็ความสะดวกสบายทั้งผู้ขับขี่ทั้งผู้โดยสาร ถือว่า Pajero Sport ในรุ่นใหม่จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่าที่เคยเป็นมา และก็ที่เคยมีมาของตัว Mitsubishi Pajero Sport ต้องมารอลุ้นกันว่าสำหรับ Pajero Sport ในรุ่นใหม่บน Mega Frame แชสซีขนาดใหญ่แต่เบาบนพื้นฐานกระบะ Mitsubishi Triton แต่เขาบอกว่าตัว Triton กับตัว Pajero Sport จะมีการแยกออกจากกัน มาดูกันว่าเขาจะมีการทำให้แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนสำหรับ feeling ในการขับขี่แล้วก็ในการโดยสาร รวมไปถึงออปชันที่จะใส่มาให้จะเป็นแบบ full option มาไหมทั้งตัว Mild Hybrid จะมาพร้อมกันเลยไหม หรือว่าจะเปิดตัวตัวน้ำมันมาแล้วก็ตามมาด้วย Mild Hybrid ต้องมารอลุ้นกันว่า Pajero Sport ในรุ่น All New ที่จะมาในช่วงต้นปี 2025 นี้จะเป็น Full Option ทั้งตัว Mild Hybrid แล้วก็เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยรวมไปถึงการขับขี่ Feeling ที่แตกต่างออกไปจากรุ่นปัจจุบันรวมไปถึงแตกต่างจากตัวกระบะไททันมากน้อยแค่ไหนสาวกมิตซูต้องรอติดตาม รูปร่างหน้าตาจะออกมาสปอร์ตสวยหรูถูกใจสาวกมิตซูหรือไม่ แต่ว่าเครื่องยนต์มีสมรรถนะสูงแน่นอนทั้งตัว เครื่องยนต์สันดาปและตัวมอเตอร์ไฟฟ้าคู่จะเข้ามาทำงานร่วมกัน มาดูกันว่าจะเป็นรุ่นแรกไหมที่ SUV PPV จะมีเครื่องยนต์ Mild Hybrid และก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาทำงานร่วมกัน สาวกมิตซูต้องรอติดตามเร็วๆนี้ ไม่แน่ช่วงปลายปี 2024 เราอาจจะได้เห็น Mitsubishi Pajero Sport รุ่น All New รวมไปถึงแพลตฟอร์มจะใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับตัวไททันหรือจะเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันกับตัว Outlander สาวกมิตซูต้องรอติดตามเร็วๆนี้